คำถามที่ 10 ครั้งที่ 7 ไม่ได้ถามท่านโดยตรงแต่ถามพระทั่วไป มีผู้หวังดีชื่อทรายถามลงมาในยูทูป โปรดกรุณาฟังได้เลยนะเจ้าคะ
ทรายเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยหันหลังให้ศาสนานี้ เพียงเพราะว่าทรายรู้สึกว่าสิ่งที่สอนเนี่ยศาสตร์ตะวันตกเนี่ยช่วยในการดับทุกข์ของทรายได้เก่งมากกว่า ถามว่าทำไมทรายถึงคิดอย่างนั้นนะคะ อาจจะด้วยสังคมที่ทรายเติบโตมานะคะ พระเนี่ยสอนทรายเหมือนกัน แต่สอนในมุมที่ให้ปล่อยวางให้อิกนอบางเรื่อง เอะอะเราจะทำอะไรเรามีความรู้สึกอะไรมาอย่าคิดแบบนี้นะสอนให้เป็นคนดีสอนให้ถือศีลห้าจะได้ไม่ต้องเดือดร้อน แต่พอทรายเจอปัญหา เวลาที่ทรายอกหักอย่างเงี้ยค่ะทำไมสิ่งที่มันเด้งขึ้นมาค่ะ มันไม่กลับเป็นสิ่งที่เขาสอนเลยทรายก็ค่อนข้างจะแปลกใจนะคะ กลายเป็นว่าทรายต้องไปดิ้นรนหาแบบว่าดูดวงว่าเอ้ยทำไมแฟนมันถึงแบบนอกใจ หรือบางอย่างอะค่ะ เวลาที่ทรายแบบฟังคำสอนแบบเนี้ยทรายก็คิดเออมองเผินๆมันก็ดูดี แต่ทำไมความรู้สึกที่มันทุกข์อยู่อย่างเงี้ยค่ะทรายจะจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงทรายรู้สึกว่าศาสนาเนี้ยวนเวียนอยู่กับพิธีกรรม นะคะ หรือวนเวียนอยู่กับสวดมนต์อ้อนวอนขออะไรบางอย่าง หรือวนเวียนเกี่ยวกับการ คาดหวังลมๆแรงๆอะค่ะ ซึ่งทรายคิดมันไม่เห็นจะ make sense เลย มันก็เลยมีความคิดว่าเออศาสนานี้ไม่น่าจะช่วยอะไรเราได้ค่ะทรายรู้สึกว่าหากจะต้องให้ช่วยอะไรบางอย่าง ก็อยากจะให้ศาสนาเนี้ยค่ะ ช่วยทบทวนนิดนึงว่าสิ่งที่สอนมาเนี่ยสอนอีท่าไหนทำไมสอนให้ออกจากวัฏฏะแต่ยิ่งสอนไปเด็กยุคนี้ถึงอยากจะออกจากศาสนานี้ สิ่งที่อยากจะช่วยก็คือช่วยทบทวนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็อนุโมทนาอีกครั้งอาตมาต้องอนุโมทนาทุกครั้งอ่ะ ถ้ามีการอัดก็อนุโมทนาเพราะคุณทรายมีพระคุณบุญคุณกับอาตมามากเลย ที่ให้ได้มาได้ทบทวนตัวเองนะ มาก็ปล่อยวางนะ อุเบกขา ด้วยความยินดี มีความสุขนะเอาจริงๆนะ อุปกิเลสอาตมานั่นเลยจะได้ ไม่เสียเวลาว่างั้นนะ เธอไม่มาอยู่กับถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยมันพูดได้ทั้งวันนั่นแหละ จนหูเฉาอ่ะ นะ อภิชาวิสมาโลภะปิดเพ่งเลงก้าละโมบให้สมใจตนใช่ไหม ละโมบอยากได้เสพให้สมใจ ละโมบอยากจะได้ของมากๆถ้าไม่สมใจก็อึดอัดขัดเคืองไม่พยาบาทก็เป็นข้อสองปองร้ายอะไรทีเนี้ย พยาบาทเกิดขึ้น อาตมาก็ยกตัวอย่าง ตามพระไตรปิฎกที่ยกว่า พระเทวทัตเคยเกิดเป็นพ่อค้า น้ำไอมาเรือมาก็เจอบ้านเป็นบ้านนอกกันนะคุณยายเลี้ยงหลานหลานอยากได้ของ ก็เลยเอาทองอ่ะ แต่มันทิ้งไว้นานเนี่ยทิ้งไป50-60เก็บไว้ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่านะเก็บไว้เรื่อยๆเป็นสมบัติประจำตระกูลของเขาอ่ะ ทีนี้หลานมันร้องไห้อยากได้ก็ ฉันไม่มีเงินหรอกฉันมี <coughs> มาด่าเสียงฉันไม่มีเงินหรอก มีแต่กระทาเก่าๆเนี่ยพอแลกได้ไหมล่ะโยมเอ้ยไม่ใช่โยม <laughs> พอแลกได้ไหมล่ะพ่อค้าว่างั้นนะ บอกอะไรนี่โอ้ยไม่มีค่าหรอกแลกไม่ได้หรอก แล้วก็ไปจากไป เรืออีกลำมาทีนี้พระเจ้าเป็นพ่อค้าเหมือนกันแล่นมาผ่านมา บอกว่า ยายก็ขายเหมือนกัน แล้วขูดขูดดูโอ้โหยาย ไอ้ของเนี่ยนะมันมีค่ามากนะสินค้าทั้งเอาแล้วเอาทั้งลำเรือนะ แล้วผมไปตัวเปล่าๆนะยังไม่พอ กับราคาของทองอันนี้เลยอ่ะ ยายบอกไม่เป็นไรหรอกพ่อค้าแม่เป็นคนจริงใจนะบริสุทธิ์ เป็นคนซื่อตรง ยายขอของขวัญเล็กๆน้อยๆนี่ให้เด็กมันนะเด็กมันอยากได้แล้วก็ให้มันไป ได้ยาย ก็เลยได้ของไป แล้วก็เอาเรือไป ทีนี้พ่อค้าไอ้ <coughs> เทวทัตที่เป็นพ่อค้าก็กลับมา อยากได้ฟรีอ่ะนิดหน่อยอ่ะบอกอ้าวตกลงสงสารเด็กมัน เดี๋ยวเอาเด็กจะเอาอะไรไปเอาสินค้าไป โอ้ยพ่อหนุ่มเอ้ย เมื่อกี้พ่อค้าอีกคนนึงนั่นน่ะแล่นไปแล้วนั่นน่ะบอกราคานั่นน่ะมันมีมากเลยราคามากกว่าทั้งลำเรือเลยอ่ะ โอ้โหเทวทัตเสียใจ ไอ้พ่อค้าคนนี้เนี่ยนะ จะขอพยาบาทจองล้างจองผลาญไปตลอดเนี่ยจิตพยาบาทเนี่ย เมื่อจิตพยาบาทปองร้ายคิดร้ายพิษพยาบาท มันเขาจึงไล่เกิดมาเป็นลิงเกิดมาเป็นอะไร แก้แค้นเกิดมาเป็นลิง เกิดมาเป็นลิงก็ <coughs> ตกไปใน <coughs> เป็นมนุษย์ตกไปในเหว พระเจ้าก็ ช่วยได้พระเจ้าก็เป็นลิงนะปีนเข้ามาช่วยได้ พอช่วยขึ้นมา เทวทัตแทนจะนึกถึงบุญคุณจะกินลิง เอาไอ้เนี่ยเอาหินน่ะ ทุบหัว เงื้อจะทุบหัวเพื่อนตื่นพอดี พระเจ้าตอนสมัยเป็นลิงก็โอ้ร้องไห้ การที่เราช่วยคุณเนี่ยคุณน่าจะนึกถึงบุญคุณนะไม่ใช่จะมาทำร้ายเรา เอาเถิด เราจะให้เธอให้ท่านเนี่ยไปในทิศทางถูกต้องเธอเดินทางไปทางเนี้ยนะ แล้วก็จะพบทางออกจากป่า เนี่ยแล้วก็ ลิงก็จากไป เนี่ยเห็นไหมจิตพยาบาทเนี่ย หลายครั้งเจอเกิดเป็นพ่อ เป็นลิงด้วยกัน เทวทัตนี่เป็นจ่าฝูงอ่ะ ถ้าลิงตัวไหนเกิดมาเป็นตัวผู้ฆ่าทิ้ง เหลือแต่ตัวเมียไว้ ทีนี้มีตัวเมียตัวหนึ่งเอ้ยถ้าเราท้องแก่แล้วจะเรามีลูกเอ้ยถ้าเราอยู่ต่อไปนี่สงสัยลูกตายไว้รักลูกนะ ก็เลยหนีออกจากฝูงไปอยู่ที่ถ้ำไปคลอดลูกออกมาจนโต โตมาก็กลับมาหาพ่อ ไอ้พ่อรู้งั้นอ๋อ ไหนมองด้วยหางตากับภรรยานะ ทำไมทำอย่างนี้โอ้ลูกเหรอกอดรัดลูกกะให้ตาย รัดลูกกะแต่ลูกมันหนุ่มกว่า มีพลังกว่ารัดเท่าไหร่ก็รัดตามเท่านั้นเท่านั้นจน เทวทัตที่เป็นพ่อก็ต้องปล่อย อีกหลายชาติจองล้างจองผลาญมาหลายชาติแม้กระทั่งชาติสุดท้ายอ่ะ ยังคิดจะฆ่าเลยเนี่ยจิตพยาบาทงั้นเธออย่าไปคิดพยาบาทปองร้ายกันเลยมันไม่จบไม่สิ้นอ่ะ มันหลายชาติมาก ปล่อยเขาไปเถอะใครเขาคิดทำร้ายอะไรอย่าไปเกลียดอย่าไปโกรธอย่าไป เราเป็นคนนี่นะไม่มีสิทธิ์ไปโกรธใครเลย เพราะเขามีวิบากกรรมไงเรามีวิบากกรรมไงเราก็ไม่รู้ นะเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายไม่มีสิทธิ์ไปคิดร้ายกับใครเลยเพราะมันจะพยาบาทอย่าเอาไปเปรียบใครเลยยิ่งโกงเงินภาษีของประชาชนเนี่ยคิดดูสิบาทนึงเนี่ยนะ บาทนึงเนี่ยคนในโลก เงิน1 บาทเนี่ยเงินภาษีของประชาชนเงิน1 บาทเนี่ยนะ เท่ากับ ประชาชน70 ล้านคนเป็นเจ้าของในเงิน1 บาท แล้วเธอไปโกงไป1 บาทเนี่ยเธอต้องใช้หนี้เขาเท่าไหร่อ่ะ โอ้วิบากกรรมนี่น่านั่นมากเลย กรรมมันส่งผลเธอบอกเอ้ยยังไม่ส่งผลช่างแม่มันแล้วเอาชาตินี้ให้ได้ซะก่อน นะก็แล้วแต่ เนี่ยศาสนาพุทธจึงต้องไว้ปัญญาไงปัญญานับถือไม่ได้หรอกข้อ3โกธะโกรธ เนี่ยมันทำให้จิตเศร้าหมอง4อุปนาหะผูกโกรธ5มัคคะลบหลู่ลบหลู่เอ้ยมันจะเท่าไหร่มันจะเก่งขนาดไหนลบหลู่เขาอ่ะ6ปราสะยกตนเทียบเท่า เท่ากันเขาอิสสาลิสยา อิสสาลิสยา ไทยเขาเรียกริษยาดีเขาบอกว่าไม่อยากให้เขาได้ดี แต่ภาษาบาลีเขาอิสา ริษยา นะ ต้องอิจฉา อิจฉาสิอิจฉา เนี่ยนะอิสากับ อิสากับ คือแปลว่า ริษยา ส่วนอิจฉาเนี่ย แปลว่าปรารถนา อิสาเนี่ยริษยาไม่อยากให้คนอื่นก็ได้ดี ข้อ8มัจฉจยตนีหวงแหน9มายา เจ้าเล่ห์แกล้งทำเพื่อจะได้อีกอย่างหนึ่ง สาเทยะโอ้อวด โอ้อวดว่าตัวเก่งตัวเก่งอาตมาไม่ได้เก่งนะ อาตมา เป็นพระบ้านนอกความรู้ทางธรรมน้อยอาตมาก็พูดตามภาษาถ้าผิดพลาดไงก็ขออภัยด้วยผู้ฟังผู้รู้ก็พิจารณาดูเนาะ ถ้าตรงไหนผิดก็บอกมาได้อาตมาได้ปรับปรุงตัวนะ สายเถยะโอ้อวด ทำพระหัวดื้อ นะหัวดื้อคือดื้อ รู้ทั้งรู้ว่าสิ่งนี้มันดีกว่าแต่ดื้อไม่ทำสารัมภะแข่งดี แข่งดีกับเขานี่มันทุกข์นะ เขารวยกว่าเขาหล่อกว่าเขาดีกว่าแข่งดีเขาเป็นพระเอกแล้วเป็นตัวโกงอะไรอย่างเงี้ย มันทุกข์ทำให้เราทุกข์บางทีก็ไม่แสดงออกหรอก แต่มันทุกข์ทางใจไง เนี่ย <coughs> พุทธเจ้าบอกเคยเกิดมาเป็นคนเนี่ยไม่ป่วยเลย100 ปีมี แต่คนไม่มีทุกข์นี่ไม่มีเลยทุกคนทุกข์หมดนะ เมื่อการแข่งดีทำให้เราเป็นกังวลเป็นทุกข์นะหมอง มานะถือดี ถือตัวถือดีมานะก็มีมานะ9อีก <laughs> เธอศึกษาไปสนุก <laughs> แต่ละจุดแต่ละจุดนี่ขยายไปได้หมดน่ะ อาตมาขยายไปเธอจะงงว่า อะไรก็ไม่รู้นะ มานะจึงต้องศึกษาไงมือ ถือตัวปริยัติไงมานะถือตัวอติมานะดูหมิ่นเขา มัทะมัวเมา มัวเมา มัวเมามัวเมาหลงอะมัวเมาไป16ปมาทะคือประมาทเลินเล่อ แล้วไม่สำเร็จ อุปกิเลส16นะเอาต่อนะ วิปัสสนาเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์องคุณของเบกขาผ่องแผ้วไม่มีกิเลสไม่มีสิ่งติดยึดผูกพันไม่มีอุปกิเลส เป็นเครื่องสมองของจิต16ข้ออ่อนควรในการงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวก็คือองคุณของฌานมุทุภูเต อ่อน ควรในการงานกรรมนิเยถีเตแปลว่าตั้งมั่นอเนชปเตไม่หวั่นไหว เนี่ยได้องคุณอุเบกขาได้คุณของฌานแล้วเนี่ยนะ เธอก็ โน้มน้อมไป นะโน้มน้อมไปใน วิปัสสนาญาณนะรู้ความจริงตามความเป็นจริง นะ ตามทัศนะต่างๆตามความเป็นจริง ว่ากายเนี้ย กายของเราเนี่ย พระพุทธเจ้าจะเดี๋ยวเธอต้องเข้าใจก่อนพระไตรปิฎกเนี่ยจะอ้าง ดินน้ำลมไฟตัวตนบุคคลเราเขา คนสัตว์สิ่งของ เพื่อให้เข้าหาปรมัตถ์ปรมัตถ์ของพระองค์คือจิตเจตสิกรูปนิพพานซึ่งคนเข้าใจยากไงเพราะฉะนั้นในพระไตรปิฎกจึงอ้างเดี๋ยวเธอเดี๋ยว จะอธิบายให้ฟังแล้วกัน ในพระไตรปิฎกจะผสมกันระหว่าง ตัวตนบุคคลเราเขานิทานโบราณคดีเข้าหาปรมัตถ์ของพระองค์เพื่อให้คนผู้ฟังเข้าใจ เพราะมันยากไง แต่เธอทำไปเถอะทำครั้งเดียวแล้วก็จบ ไม่ต้องเกิดอีกก็ยังได้สลายไปเลย นะ รู้ชัดเลยว่ากายแล้วเนี่ยเติบโตจากข้าวสุกขนมสด เกิดแต่บิดามารดาประกอบไปด้วยมหาปุตตรูปเนี่ยดินน้ำลมไฟ เนี่ยดินน้ำลมไฟ แต่จิตนี่ประกอบด้วยอุปาทายรูป24เห็นไหม <coughs> เติบโตจากข้าวสุกขนมสด ข้าวสุกขนม อบต้องอบ นวดฟั่นแล้วมีอันทำลายกระแตกก็ต้องดูแล ดินน้ำลมไฟต้องดูแล มันต้องแตกสลายเป็นธรรมดา ไม่เที่ยง และจะต้องทำลายกระจัดกระจายไปในที่สุดในที่สุดก็มันก็จะสลายไป เปรียบเหมือนจิตของเราเหมือนกันจิตที่ไม่ดีเนี่ย แต่ต้องมีวิชาถึงเห็นความไม่เที่ยง และจิตที่ไปติดยึดผูกพันก็จะสลายไป นะนี่คือวิปัสสนาญาณรู้ความจริงตามความเป็นจริงพระเจ้าเปรียบเทียบเหมือนว่าบุรุษผู้มีจักษุดีเอาแก้วไพฑูรย์งามสุกใสแวววาวสมส่วนทุกอย่าง ในแก้วไพฑูรย์เนี่ยมีด้ายเขียวเหลืองแดงขาวและนวลร้อยอยู่ในแก้วไพฑูรย์นั้นแล้วช่างเจียระไนดีแล้วมองเห็นทุกส่วนทุกอย่างเลย วางบนฝ่ามือด้วยนะเนี่ยมองเห็นโอ้ยิ่งชัดใหญ่ ต้องชัดถึงขนาดนั้น นะ วิชาที่สอง มโนมยิทธิ คือมีฤทธิ์ทางใจ ที่จะเอาชนะความติดยึดผูกพันนั้นได้ อันเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์เนี่ย เธอย่อมน้อมน้อมจิตไปทุกวิชานะทุกวิชาจะต้องมีจนะ15หมดมีองคุณอุเบกขา5ฌาน4ทั้งหมด เนี่ยอาตมาจะอ่านซ้ำตอนแรกๆตอนหลังๆจะไม่อ่านแล้วนะเอาแต่เนื้อหาเลย มโนมยิทธิพิจารณาดูว่าเรามีจิต นะ เป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เธอก็น้อมจิตไปเพื่อมโนมยิทธิฤทธิ์ทางใจฤทธิ์ทางใจมโนแปลว่าใจ ฤทธินี้อิทธิฤทธิอิทธิฤทธิ์ทางใจ นะน้อมพิจารณาเนรมิตเนรมิตคือทำให้จิตเราเนี่ย ในรูปอันเกิดแต่ใจ เป็นรูปอันเกิดแต่ใจ รูปอะไรรูปมหาภูตรูปอุปาทายรูปนะไม่ใช่มหาภูตรูป รูปทางใจ ใจมัน จิตเจตสิกไง รูปไง เนรมิตรูปอันเกิดทางใจ มีอวัยวะน้อยใหญ่ครบถ้วนไม่บกพร่อง รูปที่เราเห็นคืออุปทานในดินน้ำลมไฟที่เราไปติดไปยึดไปผูกพันน่ะ นะ รูป อันเป็นอุปาทายรูป24โอ้โห ต้องอธิบายรูป28ให้เธอเข้าใจถ้าเธอไม่เข้าใจรูป นามนี่นะเธอปฏิบัติธรรมไม่ได้เลย ขอยืนยัน เพราะมันต้องรู้รูปรู้นามไง ถ้าไม่รู้รูปรู้นามนะ อาตมาก็สงสารจริงๆเลยก็ไม่รู้จะว่าไง ก็พูดไปใครมีปัญญาก็ฟังทุกตอนสงสัยถาม อาตมายังมีชีวิตอยู่ตอบให้25ชั่วโมง ตอบให้25ชั่วโมงเธอสงสัยอะไรถามมันก็จะตอบให้หายสงสัยเลย แต่ก็ไม่มีใครสงสัย มันก็แปลก มีคนสงสัยน้อยมากเลย อย่างดีก็ขอที่อยู่อาตมาให้เบอร์โทรศัพท์ไปอ้าว นะ แหมถ้าโทรมา ถามแบบบ่อยๆเนี่ยมันก็ หูแฉะแน่นะ แล้วสุขภาพมันจะ 9-80 แล้วอ่ะ ก็พากันมาสัก50คนแล้วกันมาถาม ไม่ก็มานอนอยู่ก็ได้ ตามเป็นตามกรรมที่อาตมาอยู่กันแล้วกัน <coughs> นะเนรมิตรูปอันเกิดแต่ใจมีอวัยวะน้อยใหญ่ครบถ้วนไม่บกพร่อง รูปคืออุปาทายรูป24อันเกิดแต่ใจเรา นะ มีอวัยวะหน่อยคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ครบถ้วน ที่จะไม่ไปติดไปยึดไม่ผูกพันไอ้สิ่งต่างๆที่มันน่าติดน่ายึดนั่นแหละ เนี่ยเนรมิตรูปมันเกิดจากใจ มีอวัยวะน้อยใหญ่ครบถ้วนไม่บกพร่อง อินทรีย์คือกำลังด้วย กำลังของตาหูจมูกลิ้นกายใจที่จะ <coughs> ไม่ติดไม่ยึดไม่ผูกพันทำให้เราทุกข์อ่ะ นะ พลังแข็งแรงไม่บกพร่อง เปรียบเหมือน ชักไส้ออกจากดาบ ดาบมันมีสมัยก่อนมันดาบมันมีฝัก ชักดาบออกจากฝัก ดาบอย่างหนึ่ง ฝักก็อย่างหนึ่ง ดาบก็อยู่ในฝักนี่แหละมันอยู่ด้วยกัน ทั้งดาบ และฝัก ก็อยู่ด้วยกันชัก ดาบมันมีมีดคมเนาะ มีดคมฟันต้นไม้ฟันอะไรก็ได้ เนี่ยไอ้ฝักก็อยู่ที่เนี้ยดินน้ำลมไฟก็อยู่ที่เนี้ย กายเราเนี้ยแต่ใจเราต่างหากล่ะ เป็นมีด ที่จะจัดการกับมารได้ เหนือ ไก่ปิ้ง เหนือหมูทอด เหนือแปะซะ เหนืออะไรอ่ะ เหนือ ไอ้อะไรไอ้ที่เขาปิ้งปิ้งอ่ะเนื้อสดอะไร เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อ่ะไอ้ที่ปิ้งสดๆแล้วพลิกไปพลิกมาแล้วกินอ่ะ นะอะไรอาหารเราติดเหนือ เหมือนพอเห็นโอ้ยของเราชอบเหมือนบุรุษชักดาบออกจากฝัก ไม่เอาแต่มันก็อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ แต่ไม่ติดไม่ยึดไม่ผูกพันไงเห็นไหม ตาก็เห็นหูก็ฟังได้ยินไม่ติดไม่ยึดไม่ผูกพันนะ เหมือนดาบเหมือนชักไส้ออกจากหญ้าป้องหญ้าป้องมันจะมีไส้ เอาไส้ออกจากหญ้าป้องเคยเห็นไหม เอาชักงู เอาคาบงูออกจากตัวงูอ่ะ คาบอย่างหนึ่งงูก็อย่างหนึ่งมันอยู่ด้วยกันแต่เอาชักคาบออกจากงูมันอยู่ด้วยกัน นี่คือมโนมยิทธิฤทธิ์ทางใจ อ่ะอีกข้อหนึ่งอาตมาขอต้องเปิด พระไตรปิฎกแล้ว ข้อ4เมื่อจิตเป็นสมาธิเหมือนกัน มีองคุณอุเบกขาเหมือนกัน เธอย่อมโน้มน้าวไปอิทธิวิธี อิทธิวิธีที่จะชนะมารได้อะ เดี๋ยวอาตมาขออนุญาตเปิดพระไตรปิฎกกันเธอจะได้เปรียบเทียบ ใครมีพระไตรปิฎกโอเค ใครมีพระไตรปิฎกก็เปิดดูพร้อมกันได้เลยนะ ถ้าผู้รู้ก็เห็นว่านาแปลผิดยังไงก็แนะนำตักเตือนกัน เราเป็นเพื่อนพรหมจรรย์ด้วยกันปรารถนาดีให้พ้นทุกข์ ให้นิพพานเหมือนกันนะ <coughs> วิชา8พระไตรปิฎกเล่ม9ของมหาจุฬาคืออาตมาอ้างเนี่ย ถ้าอาตมาไม่บอกนี่คือไปดูมหาจุฬาใช่ป่ะถ้าบอกเป็นฉบับหลวงก็ต้องไปดูฉบับหลวง ภาษาอาจจะเปลี่ยนแปลงไกลบ้างแต่ไหนอาจจะให้ชัด ตามความรู้ของน้อยชัดกว่าก็เอาฉบับหลวงอะไรนั่นกว่าก็เอาฉบับ มหาจุฬาแต่หลักๆกันว่ามีมหาจุฬาเนี่ยเป็นหลัก <coughs> เล่ม9พระไตรปิฎกเล่ม9ฉบับมหาจุฬานะ หน้า200ข้อ237หน้า77วิปัสสนาญาณเอาปาน ก็เป็นอิทธิวิธี นะเนี่ยเหมือนการบริจิตบริสุทธิ์ตั้งมั่นหวั่นไหว โน้มน้าวไปที่อิทธิวิทยาน นะ อิทธิวิทยาน แสดง <coughs> เนี่ยอิทธิวิทยานแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง คือคนเดียวแสดงเป็นหลายคน ก็ได้ หลายคนเป็นคนเดียวก็ได้ ภาษาพระไตรปิฎกใช้คำว่าอย่างนี้ แต่ถ้าเธอทึกถึงความจริง ถ้าคนเดียวเป็นหลายคนจริง พระเจ้าเปรียบเหมือนเอาตัวตนบุคคลเราเขาเข้ามาหาปรมัตถ์ของพระองค์ไง ถ้าท่าน แสดงฤทธิ์ได้คือคนเดียวเป็นหลายคน พระเจ้าต้องเดินไปเทศไปสอน45พรรษาจนปักขันธิกาพาธ ทรมานหนักหนา ถ้าได้จริง ก็เนรมิตไปเลยคนทั้งคนเนี่ยคนทั่วโลกนี่มีกี่คนเพราะท่านเมตตาอยากให้พ้นทุกข์ มี 7,000 ล้านคน หรือ700 ล้านคนมาจำไม่ได้อะ ก็เนรมิตไปสิเอ้าเนรมิตพระพุทธเจ้ามาเลย 7,000 ล้านคน ฟึบไปสอนตัวต่อตัวเลยไปเลยฟึบ มีพระเจ้า 7,000 ล้านพระองค์ไปสอนตัวต่อตัว จะได้ บรรลุพ้นทุกข์ไปหมดทุกคน มันไม่ใช่ เป็นไปไม่ได้ถูกไหมพระเจ้ายังไม่ทำเลย เอาเข้าหาจิตเจตสิกที่พิสูจน์ได้ นะฟังดูมีเหตุผลหรือเปล่า แสดงฤทธิ์ได้อย่างทำคนคนเดียวแสดงเป็นหลายคนก็ได้ คือทำ จิตที่ไปติดยึดผูกพันน่ะจากคนเดียวเนี่ย ให้ไม่ติดไม่ยึดสมมติในกขอคนเดียวเนี่ยให้เป็นหลายๆคือไม่ให้ไปยึดไก่ไม่ให้ไปยึดหมูปิ้งไม่ให้ไปยึดก๋วยเตี๋ยวไม่ให้ไปยึดไอศกรีมที่เราติดเรายึดน่ะ หลายๆอย่าง ให้เป็นอุเบกขา หลายๆอย่างได้คนคนเดียวจิตอันเดียวนี่แหละ แต่ไม่ให้ไปติดไปยึด หลุดพ้นจากทุกข์จากที่เราไปติดไอ้หลายๆอย่างที่เราติดร้อยอย่างพันอย่างอะไรก็แล้วแต่ นี่คนเดียวเป็นหลายคน ความจริงในภาษาจริงๆเขาไม่ได้แปลเป็นคนหรอกเขาบอกหลายสิ่ง นะ ก็ แต่นี่เขาแปลเป็นคน มันก็เลยมันเลยสับสนว่าอ่านแล้วก็เชื่อถือไม่ได้ ต้องคนมีปัญญาเท่านั้นความเห็นอาตมานะ คนมีปัญญาอย่างน้อยพระอริยะโสดาบันถึงจะอ่านพระไตรปิฎกเข้าใจชัด เข้าหาการปฏิบัติของตัวเองอาตมาอ่านแล้วเข้าหาการปฏิบัติไง ฟังจากครูบาอาจารย์ หลายๆคนหลายท่านก็เข้าหาความจริง พุทธเจ้าบอกสันทิติโกผู้ศึกษาและปฏิบัติจะพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโกไม่จำกัดการเรียกให้มาดูมาดูมาดูพิสูจน์ได้ทันทีเดี๋ยวนี้ เปรตอสุรกายสัตว์โลกเดรัจฉานพระยาโสดาสกิทานาคาอรหันต์ สลายไปเดี๋ยวนี้ สวรรค์6ชั้นเดียวนี้นรก6ชั้นเดียวนี้เห็นเดี๋ยวนี้ พระมาลัยมาโปรด ว่างั้นเถอะ นะเอาต่อไปหลายคนให้เป็นคนเดียว เอาไอ้สิ่งที่เราติดยึดผูกพันหลายๆอย่างเนี่ยให้เป็นเอกคตาให้เป็นอุเบกขา ให้ปล่อยวาง อันเดียว เธอมีแฟน5คน ฉันอุเบกขา อันเดียว อย่างเงี้ยนะ เอาต่อไป แสดงให้ปรากฏหรือให้หายไปก็ได้ แสดงให้ปรากฏให้หายไปก็ได้ ก็ต้องเป็นครั้งหน้า <laughs> อนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้าท่านมีปัญหาก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนท่านมีปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ